สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตาม ช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับสำหรับ ROV เล่นให้ดูนะครับอ่ะ มากันอีกรอบนะครับ สำหรับฮีโร่ ROV อ่า อ่าเที่ยวนี้นะครับก็คือ มิน่านะครับตัวนี้ <laughs> มิน่า ไมน่าหรือว่าแล้วแต่พี่น้องจะเรียกเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ เป็นฮีโร่สายแทงค์นะครับเป็นฮีโร่สายแทงค์แล้วก็ผมก็มีหลาย skin เนาะ skin ตัวนี้นะครับ
My scythe thirsts.
ก็ดูแล้วก็เซ็กซี่ดี แต่ว่าตัวนี้นะครับ
Em ngồi đây từ chiều.
บอสมีน่า แล้วก็ตัวนี้
Bow before the Lady of Vengeance.
<laughs> อ่าก็สวยนะครับเนี่ย น่าเล่นเนาะมีหลายตัวนะครับก็ผมขอเลือกสักตัวนะฮะเอาตัวนี้ดีกว่า
Thích em rồi phải không?
ตัวบอส มีน่านะฮะ โอเคครับเรามาดู ไอเทมด้วยกันนะฮะมีไอมีไอเทมอะไรผมใช้ไอเทมอะไรบ้างสำหรับตัวนี้ ในการเล่นนะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ใช้รองเท้า Hammer Slap นะครับแล้วก็ใช้ Uriel Band นะครับมีการเวทนะฮะเมื่อถึงระดับต่ำ อ่าเขาว่า พลังชีวิตลดระดับต่ำมันจะมีเกราะเวทให้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับ Medallion of Troy นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown แล้วก็การเวท ประมาณสองร้อยแล้วก็มีพลังชีวิตให้นะครับ อ่า หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Death Death Care Death Cruise อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้จะมีพลังโจมตี แปดสิบ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown แล้วก็มีพลังชีวิตให้แปดร้อยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็จะประมาณว่าโจมตี โดนนะครับอ่าเขาจะห้าม ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถจะฟื้นฟูได้นะครับถ้าเราใช้ไอเทมนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็น Frost Cap นะครับตัวนี้ก็จะมีอะไรเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown นะครับแล้วก็เกราะสองร้อยพลังชีวิต ประมาณแปดร้อยนะครับตัวนี้ก็จะ มีไอเทมพิเศษเนาะ ต่อไปนะครับสายโจมตีบ้างนะครับก็คือ Longinus ใช่ไหม Spear นะฮะตัวนี้ก็จะเจาะเกราะนะครับโจมตีประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown แล้วก็มีพลังชีวิตแถมให้นะครับห้าร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะ เจาะเกราะนะครับลดเกราะของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอเคผมใช้ พวกนี้นะฮะก็จะเน้นพลังชีวิตเยอะๆนะครับ เน้นพลังชีวิตเพราะเป็นตัวแทงเนาะตัว รับหน้าด่านนะครับโอเค เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับ เขาเรียกว่า พลังแฝงเนาะตัวนี้ก็จะจะใช้แนวๆนี้นะครับแม่ ตายเกิดสองครั้งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นรูน รูนก็จะใช้ประมาณนี้นะฮะก็เก้าสิบเต็มเน้นพลังชีวิต นะครับพลังชีวิตทั้งหมดรูนก็ประมาณห้าร้อยแปดสิบห้าบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill นะฮะ skill พลังแฝงพิเศษก็ใช้ flicker ในการ เอาตัวรอดนะครับเนี่ย โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกม
À, cưng quá à.
เข้าเกมเล่นเกมกันให้ดูเลยนะครับ เป็นคลิปถัดไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับเรามาเข้าเกมกันเลยเราก็ไป ในสายแท้งเนาะ มาดูตำแหน่งกันนะครับเนี่ย ใช้ตำแหน่งนี้เนาะ ไปทางซ้ายนะครับ มีตำแหน่งฟาร์มใครจะเอาบ้างไหมอ่าผมก็จะใช้ skill อ่าเราว่าบอสมีน่านะตัวนี้ก็ดู เก๋ดีเท่ดีนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมาเล่น ด้วยกันนะครับอ่าตัวมีน่าตัวนี้ตัวแท้งนะครับ ตัวต้นเกมด้วยโอ้โห มาดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะอืมอืม อ่าดูสวยดูน่ารักเนาะ รอสักครู่พี่น้องเดี๋ยวเราก็จะได้เล่นกันละ นะครับ ก็มาเล่นให้ดูสนุกสนุก เพลินๆนะครับ อ่ะมีหลายชาติเลยเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ International เนาะ เซิร์ฟอังกฤษนะครับ โอ้มีท่าทางจะมันนะ <laughs> มีตัว top top ทั้งนั้นไฮยาเตะนะครับ อ่าไฮยาเตะด้วย โอเคนะครับอ่ะเรา ไปตามเลนที่ อ่าที่เราได้รับตำแหน่งเอาไว้เนาะ นะครับพากย์ไทยไปด้วย
Chị muốn lấy chồng, không còn lâm bông và la.
ตัวนี้นะครับพลังชีวิตเยอะรัวๆนะครับผมตั้งเอาไว้ ตีได้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับแม่มาแล้วมาแล้ว นี่มันกลัวนะมันกลัว ไม่เป็นไรเราตีมินเนี่ยนไปก่อนนะ อืม ไหนนี
Em làm gì đã có nhiều?
่
Em còn đang sợ ế đây này.
โอ้ภาษาอะไรของมันวะเนี่ย
Hơ nè.
อือหือ ตีตีไปก่อนตีไปก่อน ยับนี่ ตีเอาโอ้โห เอาละครับ ทางนู้นระแวงแล้ว <laughs> ระแวงแล้วระแวงแล้ว
Ui, trời trai đẹp trai đẹp.
อื ม ปึ๊บนี่มันไม่มีใครมาเติมเนาะ เล่นอยู่คนเดียว เอาละครับ ผ่านไปแล้วเราคิวตัวแรกนะครับเม เอาละเว้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับเราไปฟาร์มก่อนก็ได้ทางนี้ดู ท่าทางไม่ค่อยสนุก
Yêu ai thì cũng vậy thôi, em chỉ đấy là bao hợp lý.
ไอจะเตะ ไปทางนู้นแล้วเนาะ โอเคเราได้ skin รองเท้าแฮมเมอร์ซิเลตเนาะ โอ้โหตรงนู้นเยอะเลย ไปตีทางนู้นดีกว่าครับเนี่ยถ้าทางมันนะ
Chạy
ไปไปเย็บเขาให้เอานั่นแหละเอานั่นแหละนั่นแหละนั้นนั้นนั้นศพแรก เรียบร้อยครับเนี่ย อือหือมัน ตีมันมันก็มาทางนี้แล้วครับ โอเค
Yêu em phải nói nha.
มาละมาละดราก้อนนะฮะ มึงจะไปไหน
Bắt
นี่มา
rồi.
มาโอ้โหสองคนสองคน วิ่งก่อนวิ่งก่อน นะครับเราเน้นตีเนาะ โอ้ โอ้โหสาม วะได้ตีสมใจแล้วว่ะ มานี่มานี่นี่นี่ มานี่นี่นี่ตายมึงตาย โอ้ย ไปก่อนนะครับ กลับบ้านกลับบ้านก่อน ก็ตัวนี้นะครับลากเขาป้อมได้เลยให้ป้อมมันตี ลักไก่นะฮะลักไก่
Em còn đang sợ ế đây này.
<laughs> อืม ถ้าอยากตีก็ไปตีในที่คนเยอะๆฮะ เอ๊ฟาร์มฟาร์มไม่ทำงานนะ
Khác.
เอาฟาร์มเองก็ได้ <laughs> แต่ว่ากะว่าจะมาเน้นตีอย่างเดียวนะฮะ อืม
Chỉ muốn lấy chồng,
ให้เพื่อนๆตีไป ก่อน
không còn lâm.
ขอตี ขอตี monster ป่าหน่อยอ่าโอเคนะครับ ไป มาเลย มึงจะไปไหนลากมึงมาอันนี้เปียเขาให้นี่ โอ้ยโดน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  เอาละครับให้ skill ทำงานก่อน ใจร้อนนะครับ โอ้โหหลบหลบหน่อยหลบหน่อย ปึ๊บโอ้โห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  เอาเข้าเอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้ยไม่ไหวละ อ่ะช่วยไปตีแทนหน่อย เร็ว โอเคโอ้ย โอเคนะครับเมย์ อ่ะเดี๋ยวจะไปตีตีด้วยตีด้วย
Trời trai đẹp trai đẹp.
อย่าลืมไปฟาร์มด้วยนะฟาร์มมังกรมังกรนะ เราจะได้เปรียบนะโอ้โห อัดกันยับเลยอ่ะเอาเข้าไป มานี่มานี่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 มามามึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนนี่โอ้โหสามตัว กูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห ตายห่าแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อน อ่าไป กลับบ้านกลับบ้านก่อนครับ โอเคถึงบ้านแล้วเราก็เติมพลังแล้วก็เราไป อัดกันต่อฮะ
Yêu ai thì cũng vậy thôi, em nêu gì đây là bao hợp lý.
นั่นไงพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นะมีหน้าตัวบอสเนี่ย ภาษารัสเซียหรือเปล่า ภาษารัสเซียฮะ เอาละครับผมขอขอตัวไปฟาร์ม dragon หน่อยนะ Dragon Slayer นะฮะ
Yêu em thì phải nói nha.
มาอ่าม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 า ไม่เกรงใจนะครับ Dragon Slayer เราให้ นี่ ไม่มีใครมาช่วยเหรอ ช่วยหน่อยพี่มาเร็ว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  โอ้เล่นไม่เป็นเลยอ่ะ นี่มามามา ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ ว้ายโอ้โหนี่มามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแล้วครับไม่ ไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียว
Quét sạch siêu đi.
รอบสอง โอเคนะครับ
Mè mèm.
อขอตัวขอตัวฟาร์มก่อน ช่วงนี้มังกรตีง่าย <laughs> หลังๆนี่ตีตัวเดียวไม่ไหวครับ ตีตัวเดียวไม่ไหวจริงๆ
Ui, trời ơi, trai đẹp trai đẹp.
นี่เอา ตีกันไปก่อนนะคะ ตีกันไปก่อนนะครับ แม่ จะไปไล่เก็บมังกรดีกว่าครับ ว่ามังกรช่วงแรกๆนะมันมัน
Em làm gì đã có người yêu? Em còn đang sợ ế đây này.
จะตีง่ายนะครับ มามามาโดนโดน ตายนะครับไป ไม่สนละไม่สนละ โอเคนะครับ
Quét sạch siêu đi.
ก่อนช่วงแรกๆนี่จะตีง่ายเอ้าได้สิได้สิพี่ เฮ้ยมาจะไปไหน นี่ตีตีเอาปั๊บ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 นี่เอามาสิเอาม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 าเอาโอเค ไม่กลัวไม่กลัว สองชีวิตนะฮะ นี่ นะครับขอตีมังกรหน่อย ได้คอมโบนะฮะ สองรอบนะฮะ ขอคนมาช่วยหน่อยก็ได้อะ เฮ้ยเร็ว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 
Yêu ai thì cũng vậy thôi, em nêu gì đây là bao hợp lý.
ไหวไหมเนี่ ย รอดไหม เนี่ย เอ้ย โอ้ยสองรอบ ทึกทึกแม่หนูอย่าพึ่งนะ ทึกทึกอ่ะเฮ้ยเคยมาช่วยหน่อยเร็ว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 เออเร็วเร็วเร็ว โอ้รอดนะครับแม่
Mèm mèm.
ได้ละ แม่
Your team has destroyed a tower.
แหลมแหลมใช่ไหม
An enemy has been defeated.
ใช่ป่ะ มันพูดว่าแหลมแหลมเนาะ
Onslaught.
โอ้ย เอาละครับ
Quét sạch chiêu đi.
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนนี่เอาโอ้โหเอา โอ้ damage เพียบเลย สู้ไหวไหมเนี่ย ไม่
Chưa chưa.
นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรของข้าทำมาทำอะไรทำอะไร โอ้ยนั่นไง
Ultimate.
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน กลับบ้านก่อน
Yêu em thì phải nói nha.
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวแบ่งมาคิวกันบ้างนะ
An enemy has been defeated.
นี่ โอเค
Shut down.
เอาแล้วครับ
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
Dragon Slayer
Chị muốn lấy chồng,
นะครับ
không còn
Your team has
Dark
lâm vào tình
destroyed a tower.
อะไรนะ Dark Slayer เนาะ ออกมารอบสองแล้วนะครับเม อ้าวเร็วเร็ว พยายามตีนไหวไหมเนี่ยไหวไหว ไหวไหมไหวไหม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้อง แบ่งกันยำนะฮะ
Trời ơi, trai đẹp, trai đẹp.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยไปได้ไปได้อยู่ นะครับตามโอ้โห มานี่ นี่
Hơ nè.
นี่นี่โอเค เอาแล้วครับ นี่ ไอ้เหี้ยเขาให้เอาแล้วครับนี่เจอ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 นี่มีนาเจอ นะครับตัวนี้ นี่โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะมีเนียนเข้าไปขอทำลายป้อมหน่อย
Hơ nè.
โอ้โหเจอเวท
Team has destroyed a tower.
ไม่ไหวไม่ ไหว
An ally has been defeated.
ตัวมินานี่ใช้เคียวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปปราบมินเนี่ยนหน่อยนะ โอ้โหระวังเดินระวังเดินระวัง เอ๊ติดสตันนะฮะ โอเคอ่าโอเคเรียบร้อยมาช่วย นะครับ
Yêu ai thì cũng vậy thôi, em chị đây là bao hợp lý.
เนี่ยเราน่าจะ เอาไอเทมดูดเลือดนะฮะ มามา ไปไหนของมันเอ่ย ดูก่อนนะครับเนี่ยเอาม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 า ไม่กลัวละไม่กลัวละ
Chưa chứ,
นี
em làm gì đã có người yêu,
่ โอ้โห
em còn đang sợ ế đây này.
ไหวไหมเนี่ย เอาละครับ มหากรรมลุมตีนนะฮะยำตีนนะไอ้มานี่มานี่เออนี่โอ้โห นี่ครับนี่ไป
Our Slayer
เอาละครับ
Tower
ระยำเลยฮะยำยำไป ยังโอ้โห
Quét sạch chiêu đi.
นี่โอ้โห
Legendary!
แย่งกันคิวครับ แย่งกันคิว อ่ายังมียังมีไฮยาเตะอยู่เอ้ยไม่ใช่ อ่ายังมี
Your tower has been destroyed.
ยังมีนี่ โอเคนะครับแม่ไล่อย่ากวดอย่างเดียว กวดอย่างเดียว
Yêu em thì phải nói ra.
จะไปไหนพี่โอ้โห มัวโต้อุตลุดแล้วฮะ เอาละครับ มาใกล้ก่อนมาใกล้ก่อน มาใกล้ก่อนมามามา น
Chưa chứ.
ี่ มามาลากมา โอเคนะครับ อ่าพี่มาโอ้โห มาจับนี่ โอเคโอเคนี่เอาแล้วครับแม่ นี่นี่นี่สามลุมหนึ่งมึงจะรอดไหมกูกูไม่กูจะรอดไหมกูต้องไปก่อนละไปก่อนละ
Quét Hơn nè.
เออ วาย
Thôi.
โอ้เรียบร้อยครับแม่
Ở đây.
แม่สามลุมหนึ่ง
Gì đấy? Sẽ trở lại.
ไม่ไหวจริงๆ ไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower.
Mười lăm, mười lăm.
โอเคนะครับอายาเตะเรา รับ Dark Slayer นะครับ เอาละ ใครจะเป็นลายต่อไป โอ้ อย่านะอย่านะ มึงจะไปไหนมึงจะไป ไหนนี่
Chị muốn lấy chồng, không còn lên đâu mà la cả.
นี่ เอาละครับ นี่ ดึงเลยดึงเลยดึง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 นี่โอเค
Legendary.
มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย นี่มามึงจะไปไหนนี่ลากลาก
Kill.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ไปก่อนพี่ พลังมันเหลือน้อย ต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับเนี่ย พลังเหลือน้อยเกินเกินไปครับ มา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  เดี๋ยวพี่จะช่วยฮะไม่ต้องกลัว มึงจะไปไหนลากมาก่อน นี่
Sạch chiêu đi.
ตายแน่ตายแน่ ตายแน่อ่านี่ตายแน่ตายแน่นี่นี่ตายตายตายแน่ตายแน่
Nhẹ tay thôi nha.
บึ้มก็ให้โอเค
Defeated an enemy.
โอ้โห
You have been defeated.
เรียบร้อยครับ ชีวิตแรกชีวิตครับ <laughs> โอ้ยไม่ไหว
Legendary!
ดูเพื่อนเล่นก่อนก็ได้ครับ
An ally has been defeated.
คิวกันอุตลุดเลย รอนะครับยี่สิบเอ็ดวินาที แต่พลังชีวิตเราก็เริ่มเยอะแล้วนะฮะ โอเค รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาละ เจ็ดแปดวินะครับเดี๋ยวเราได้เล่นกันต่อนะฮะ โอเคไป
Skill tới đây.
เน้นตะลุยฮะตะลุยไม่ไม่กลัวแล้วพลังชีวิตเยอะแล้ว แต่จะไปลุยเดี่ยวอย่างเดียวมันก็ไม่กระไรอยู่นะ เออมันไปไม่ไหวแน่นอน รอดีกว่า เรียกก่อนเรียกก่อน มาเลยมาเลย
Yêu ai thì cũng vậy thôi, em yêu chị đây là bao hợp lý.
นี่ เอาละครับพลังชีวิตเยอะๆเอาทางไหนทางไหนเอาทางไหนก่อนอ่าเราได้ไอเทม พลังไม่ลดนะฮะ โอเค เอาแล้วครับลุม ยุมลุม
Em làm gì đã có yêu,
ยับแล้วฮะ
em còn đang tự chế đây này.
<laughs> นี่นี่ จะไปไหนจะไปไหน ลุมยับแล้ว โอ้โห ยับ ยับโหยับไม่ยับยับไม่ยับนี่ยับไม่ยับ
Defeated.
เปียง
Đánh em đi.
โอเค นี่โอเค ยับไม่ยับยับยับเปล่ายับเปล่านี่ยับ
Enemy has been defeated.
อุ้ย โอ้ ไหวไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยโอ้โห
Hơ nè.
ไปแล้วครับ กด cooldown เยอะๆเข้าไว้ นะครับ เอาเอาเอามามามา จะไปไหนมาให้กู ฟันด้วยเคียวซะก่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่รอดไม่รอด กลับบ้านก่อนไปเติมพลังก่อน ไป ปล่อยให้เพื่อนๆจัดการนะเดี๋ยวเดี๋ยวตามหลังไป
Legendary.
โอเคนะครับ อ่าไปเลยครับ
Yêu em thì phải nói nha.
ตอนนี้เราอยู่ที่ยี่สิบแปดต่อแปดนะโอ้โห ตบไก่ฮะตบไก่ เราคนไทยเลยเราเอาวีเก่งอยู่แล้ว โอ้โหหนีอย่างเดียวเลยแหม มามามาพี่ โอเค เพิ่ม damage เยอะๆฮะ
Ui, trời trai đẹp trai đẹp.
มึงจะหนีไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหนเดินไปไหน มาเฮ้ยจะไม่อย่าหนีอย่าอย่าหนีอย่าหนีนี่ นี่ไป เอาแล้วครับป้อมแตกแล้ว อย่าหนีอย่าไปไหนนี่ เอาแล้วครับแม่ ตะลุดมั่วซั่วแล้วครับโอ้โหเอาเข้าไป นี่ มันจะไปไหน
Has been defeated.
เอาแล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ ป้อมแตกแน่ๆท่าทาง
Legendary! An ally has been defeated.
มา มา ลากมา
Quét sạch đã cần hết.
ลากมา เอาแล้วครับป้อม
Ultimate!
ป้อมแตกแล้วครับ <laughs> ไม่รอดแล้วครับแม่ อ้าว
Victory!
โอเคนะครับเมเกมจบจนได้นะครับ ได้ดู ฮีโร่ตัวนี้นะครับมินาตัวแท้งนะฮะ พลังชีวิตนี่เต็มที่เลยฮะ โอเค เดี๋ยวกดไลค์ให้เพื่อนๆหน่อยนะครับเม พอสนุกนะโอ้โหได้คะแนนเยอะเหมือนกันนะ โอเคเราผมเล่นแรงอยู่นะครับเลยได้ดาวนะ อายาเตะได้ เอ็ม วี พี โอเคนะครับก็ เป็นยังไงบ้างพี่น้องนะครับผมก็มาเล่นฮีโร่ตัวที่มีชื่อว่ามินานะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแทงเนาะ ก็เป็นตัวที่เป็นตัวต้นเกมด้วย อาร์ วี ช่วงแรกๆก็จะมีตัวมินานี่แหละ เจ้าเนยก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เรามา รับชมกันต่อนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับ อาร์ วี เล่นให้ดูสามารถไปดูได้ใน playlist นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้วันนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกัน คลิปหน้า อาร์ วี เล่นให้ดูนะครับสวัสดีครับ